สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะ หลายบริษัทค่ะ เขาก็จะเริ่มจัดงานประจำปีกันเกิดขึ้น น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งเลยแหละ ที่ทำให้มีน้องๆหลายคนค่ะ message มาถามจีน่าว่า พี่จีน่าคะหนูจะต้องไปเป็นพิธีกรงานประชุมบริษัทอะค่ะ พี่มีเทคนิคอะไรจะแนะนำหนูไหมคะ มีสิจ๊ะ เราก็มาเจอกันอยู่แล้วเนาะ ฉะนั้นวันนี้พี่จีน่าจะเลือกหนึ่งบทบาทของการเป็นพิธีกรมาแชร์ให้พี่ๆน้องๆได้ฟังกันค่ะ บทบาทนั้นก็คือการ แนะนำ speaker หรือว่าแนะนำวิทยากรที่จะมาพูดให้เราในงานงานนั้น เวลาพี่จีน่าไปเป็นพิธีกรหลายต่อหลายงานนะคะ เราก็จะได้รับประวัติของวิทยากรมา โอ้โห บางท่านนะน้อง ท่านก็มีประสบการณ์เยอะเนาะ คุณวุฒิวัยวุฒิท่านก็เยอะ ประวัตินี่หนาๆ เป็นแบบเกือบสิบแผ่นหน้ากระดาษเลยค่ะ คำถามคือหนูต้องพูดหมดเลยไหมคะพี่จีน่า ประวัติการศึกษา ประวัติการทำงาน ตำแหน่งของท่าน ประวัติครอบครัวของท่าน ไม่จำเป็นค่ะ เราสามารถเลือกได้ วันนี้พี่จีน่ามาแชร์ให้ฟังว่ามีสามประเด็นที่น้องๆสามารถเลือกได้นะคะ ประเด็นแรกก็คือเลือกเรื่องที่เด่นๆค่ะ เด่นๆ เช่น โอ้อาจารย์ท่านนี้เนี่ยศึกษามาโดยตรงเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องที่ท่านกำลังจะมาพูด หรือท่านเคยได้รับรางวัลชนะเลิศในภูมิภาคเอเชีย โอ้มันเด่นจริงๆ จำเป็นต้องแนะนำแบบนี้ก็เลือกเรื่องที่เด่นๆมานะคะ เทคนิคที่สองก็คือเลือกประวัติที่ล่าสุด เออ ไม่จำเป็นค่ะที่จะต้องไปบอกว่า วิทยากรของเราในวันนี้ท่านสำเร็จการศึกษาประถมศึกษาจากโรงเรียนหมีหมวกแดงวิทยาลัยอะไรแบบนี้ มันไม่อัปเดตแล้วนะคะ ฉะนั้นเวลาจะแนะนำวิทยากรเลือกประวัติของท่านที่อัปเดตที่ล่าสุดค่ะ เช่นการศึกษาล่าสุดที่ท่านศึกษามา หรือว่าตำแหน่งหน้าที่ปัจจุบันที่ท่านดำรงตำแหน่งอยู่ก็ได้นะ ไปสองแล้วใช่ปะอันที่สาม อันที่สามคือเรื่องนี้ค่ะเลือกประวัติที่เกี่ยวข้องกับงานที่ท่านมาพูดในวันนั้น ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ท่านจะมาพูดในเรื่องของ ความคิดนอกกรอบ creativity การที่ท่านไปเรียนจบเรื่องของดนตรีคลาสสิกมาอะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องมาแนะนำท่านก็ได้นะคะ ก็ให้แนะนำในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เขาจะพูดในวันนั้นเลย ง่ายมะ สามอย่างไหนใครจำได้บ้าง อย่างแรกอะไรนะ เด่นเด่นแนะนำประวัติที่เด่นๆ อย่างที่สองเลยนะ ล่าสุด และสุดท้ายอันที่สามก็คือ เลือกเรื่องหรือประเด็นที่เกี่ยวข้องค่ะ เพียงแค่นี้ค่ะ พี่ๆน้องๆที่จะไปเป็นพิธีกรช่วงปลายปีนี้ ก็สามารถที่จะเป็นพิธีกรที่แนะนำวิทยากรได้อย่าง smart